สวัสดีครับ Mamo Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Drug Business นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมเกี่ยวกับให้เราเป็น อ่า เหมือนประมาณว่าเป็นคนขายพวกใบกระท่อมประมาณนี้ครับ ก็คือขายยาเสพติดนั่นแหละครับ โดยที่ว่าเราจะต้องมาเปิดบาร์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือบาร์ส่วนตัวของเรานะ เนี่ยครับ เป็นบาร์ที่ว่าเราสามารถเปิดขายเบียร์ ขายเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อัปเกรดได้นะครับ นี่อ่า นี่คือการ การปลูกนะครับ ก็คือเนี่ยครับ อยู่ในห้องใต้ดิน เนี่ยครับ เป็น basement ของเรา ห้องใต้ดิน อันนี้คือใบกัญชานะครับ ก็เนี่ยครับ กดเข้าไปว่าเราจะปลูกเป็นพันธุ์อะไรนะครับ Buddha Sister อ่า Indica นี้ก็ได้นะครับ กับ Euphoria Sativa แล้วแต่เรานะครับ แต่ผมเอาตัวนี้แล้วกัน เนี่ยครับ แล้วก็เลือกว่าจะเอาเป็นดินอะไรที่เราจะใส่เข้าไป เป็นดินที่ตั้งมาแล้วหรือเป็นดินปกติ ดินพิเศษก็มีนะครับ แต่เราต้องซื้อนะครับ ก็ใส่เข้าไปเนี่ยครับ รอการโตนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ ระดับน้ำก็ลดลงนะครับ ถ้าน้ำลดก็ให้ใช้คำว่าพอนี่เลยนะครับ เติมน้ำลงไป แล้วมาดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เห็นไหมครับ โตเร็วมาก เวอร์มาก เห็นไหม โตเร็วมากเลย อันนี้เป็นห้อง basement ก็คือเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ที่ว่าเอามายัดเข้าไปใต้ดินประมาณนี้ครับ แล้วก็เดินไฟเดิน อ่า เหมือนประมาณว่าเป็นท่อระบายอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องระบายอากาศนะ ไม่งั้นอับตายนะครับ ที่นี่ก็คือจะลำบากเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำทางระบายเอาไว้ อย่างน้อยก็ต้องมีพัดลมนะครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็มาม้วน ม้วนตรงนี้นะครับ ม้วนแล้ว <laughs> ก็คือม้วนเป็น เป็น เป็นเหมือนบุหรี่กัญชาครับ ประมาณนั้น เนี่ยเห็นไหมระดับน้ำเหลือน้อยแล้วนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง เงี้ยครับ เราต้องเติมนะครับ กดคำว่าพอเนี่ยครับ เติมระดับน้ำนะครับ ก็จะเท่าเดิมละ เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ รอให้มันโตจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โตจนสุดๆนะครับ เนี่ยครับ ต้น อัปเกรด basement นี้ได้นะครับ หมายถึงตัวใต้ดินที่ว่าเป็นศูนย์บัญชาการที่ปลูกของเราเนี่ยครับ ตรงนี้เหมือนจะขยายได้นะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับมวล เนี่ยครับ ที่ผมปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ Buddha Sister นะครับ อันนี้เป็น Euphoria ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะทำยังไงนะครับ ก็เลือกเนี่ยครับ เลือก เห็นไหมครับ สีมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาจอยกัน เนี่ยครับ แล้วแต่เราว่าเราจะใส่เท่าไหร่ ใส่หนึ่ง ใส่สอง อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลย ผมลองใส่หนึ่งนะครับ โอเค ก็คือมวน เนี่ยครับ มันก็จะม้วนให้เราเรียบร้อยเห็นไหมครับ ม้วนให้แล้ว อุ้ยโตแล้วนะครับ ต้องรีบตัด โอเค เรียบร้อย ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ ก็ อันนี้เป็นเหมือน คอมแท็บเล็ตของเรานะครับ เหมือนเป็นโน้ตบุ๊กก็คือให้เราอัปเกรดฐานบัญชาการได้ อัปเดตบาร์เราอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่เราอยากจะอัปเกรดอะไร แล้วแต่เราเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองลองอัปเกรดบาร์หรือว่าเป็นเนี่ยครับ pub tech ของเรากันดูนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้าง อ๋อ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ให้เลือกได้ก็กดอัปเกรดให้เลยนะครับ มันจะอัปเกรดให้เรียบร้อย อัปเกรดอีกนะครับ มันจะหรูขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นโซฟาไหมครับ โอเค อันนี้คือ maximum upgrade แล้วนะครับ ส่วนฝาผนังก็อัปเกรดได้นะครับ นี่อัปเกรดจนถึงสูงสุดแล้ว maximum upgrade นะครับ ส่วนพื้นก็อัปเกรดได้นะครับ โอเค พื้นสวยขึ้นมากเลยนะครับ maximum upgrade นะครับ basement เราสามารถทำได้นะครับ นี่นะครับ ก็คือ flower pot เนี่ยครับ ที่ปลูกต้นต้นกัญชาเนี่ยครับ เราอัปเกรดได้ น่าจะใหญ่ขึ้น อ๋อ เพิ่ม เพิ่มจำนวนแค่นั้นเอง ให้ปลูกได้มากขึ้นนะครับ โอ้อ๋อ จำเป็นที่จะต้องใช้โต๊ะนะครับ เดี๋ยวผม extension ก่อนแล้วกัน ก็คือเหมือนกับขยาย ขยายห้องนะครับ ให้กว้างขึ้น ขยายห้องกว้างขึ้นนะครับ ห้องใหญ่มากขึ้นเลย maximum upgrade แล้วนะครับ ทีนี้ก็อัปเกรดโต๊ะ โต๊ะเพิ่มขึ้น นี่นะครับ ดูว่าได้โต๊ะกี่ตัวนะครับ โอเค maximum แล้วนะครับ ได้โต๊ะเพิ่มมาห้าตัวนะครับ ทีนี้ก็ไฟนะครับ ไฟ อัปเกรดไฟที่เอาไว้ส่องบนโต๊ะนะครับ โอเค ไฟ โอเค ไฟเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ maximum upgrade แล้ว เดี๋ยวดู flower pot กันนะครับ ก็คือที่ปลูกต้นไม้ กระถางต้นไม้อะครับ โห ต้องกดกันเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ถ้ากดจนครบแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือเห็นไหมครับว่าเรามีกระถางปลูกพวกกัญชาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ มีครบหมดแล้วนะครับ ก็มันถึง maximum upgrade แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเกรดเนี่ยครับ maximum upgrade แล้ว ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยครับมาซื้อเนี่ยครับ ตัวนี้จะดีนะครับ เป็น เป็นดินที่เอาไว้ปลูกอย่างดีเลย ควรซื้อเยอะๆไว้ แล้วก็แสงไฟ แสงไฟก็เป็นพอลักซ์นะครับ ตัวนี้จะดี ให้แสง ให้แสงที่ความถี่ที่ดีนะครับ เพราะว่าการปลูกต้นกัญชาเนี่ย มันต้องใช้แสงที่ค่อนข้างดีนะครับ อินดิก้า อันนี้ Buddha นะครับ อินดิก้า Buddha sister อันนี้ยูโฟเรีย เหรียญเดียวเองอะ ต้นมันอะ แต่ขายได้เยอะอยู่นะครับ เพราะมันก็คือยาเสพติด มันคือสารเสพติดอะครับ ยังไงก็กำไร โอ้ มีคนมาสั่งเพียบเลย เห็นไหมครับ <laughs> มีคนมาสั่งเพียบเลย เดี๋ยวแล้วแต่เรานะครับ ว่าเราจะขายยังไง โอเคนะครับ ไปดูข้างล่าง basement กันที่อัปเกรดกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใหญ่โตมโหฬาร แต่โต๊ะที่เอาไว้ <laughs> สำหรับแพ็คหรือไม่ก็เอาไว้มวนบุหรี่เนี่ย มีอยู่โต๊ะเดียวนะครับ ก็ยังเท่าเดิม อันนี้เราปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ปลูกได้เลย ปลูกแบบ โอ้โห เยอะมาก แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าจะเอา default หรือว่าเป็นดินที่ดีหรืออะไรประมาณนี้ครับ ดินดีหรือดินดินธรรมดาอะไรเงี้ยปลูกได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ต้นมันก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆ ปลูกพร้อมกันทีเดียวเลยหกกระถางนะครับ ก็ปลูกหมดได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยว <laughs> ผมจะไม่ไหวเอา เดี๋ยวผมไปดูข้างบนบาร์ก่อนนะครับ นี่บาร์เราทำใหม่แล้วนะครับ สวยงามมาก เอ้า มีลูกค้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าต้องการอะไรเอ่ย ต้องการอะไรครับ อ๋อ เขาเติมก็คือเติมให้เขาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็ใช่ครับ ฟรุตก็คือเป็นผลไม้นะครับ เบียร์ผลไม้ ก็เนี่ยครับ เติมไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเขาเนี่ยครับ ตัวเลขจะลดลงเรื่อยๆ สามฟรุต เดี๋ยวจะเหลือสองฟรุต เห็นไหมครับ เติมไปเรื่อยๆเลย ทำไมกินเยอะจัง คนเดียวกินตั้ง โอ้โห แปดแก้วเลยเหรอเนี่ย หกแก้ว เรียบร้อยนะครับ ทีนี้แบลลี่ แบลลี่ แบลลี่ต้องการ อ๋อ ต้องการแปด แปดเบอร์รี่ โอเค คนเดียวกินแปดแก้วเลยนะครับ พระเจ้า <laughs> คอเหล้ากันจริง โอ้โห เกมนี้จ้างพนักงานไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเปิดกิจการอย่างเงี้ย เราควรจะต้องทุ่มเวลาไปปลูกต้นกัญชาดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองมาใส่แพ็กเกจยูโฟเรียกันนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไง เจ็ดแพ็กเกจนะครับ มันบอกว่าให้เจ็ดแพ็กเกจ ก็ใส่เจ็ดไปนะครับ Let's go แพ็คให้แล้วนะ เรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้ที่ปลูกนะครับ อ๋อ ต้อง ต้องเติมน้ำ เติมน้ำให้หมดเลย นี่นะครับ มันยังโตไม่เต็มที่เพราะผมไม่ได้เติมน้ำ นี่คิดว่าตำรวจจะไม่รู้เหรอเนี่ย <laughs> มันเป็นห้องใต้ดินที่ไม่ ไม่ได้ปิดประตูไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมว่ามันแปลกๆนะ อันนี้คนที่สั่งของกับเรานะครับ คือเราเป็นเจ้าของกิจการเองนะครับ <laughs> เหนื่อยโฮกนะครับ เกมนี้บอกไว้เลยสำหรับเจ้าของนะครับ ทั้งมวล มวลอ่ะกัญชาแล้วแถมยังต้องมาขายเบียร์ขายอะไรให้กับลูกค้าอีก อันนี้คือเรามวนเสร็จแล้วเราต้องเดินมาส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าแอบอยู่มุมตึก <laughs> แอบอยู่มุมตึก กลัวตำรวจจับด้วยเนาะ ส่งทางอื่นก็ได้นี่เพื่อน ไม่ต้องมาแอบตรงนี้ด้วย ไม่เข้าใจไหน ได้ค่ะ โอเคเอาไป ไป เอาไป ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ เอ็กซ์ พี ก็จะได้มาเจ็ด เอาอะไรอีกเป้า ก็คือเราต้องมาส่งกับมือเองอย่างนี้นะครับ เสี่ยง ถ้าหากว่าเป็นตำรวจล่อซื้อนี่ก็คือจบนะครับ โดนจับแน่นอน สมัยนี้เขา เขาส่งกันทาง อ่า ไปรษณีย์นะครับ หรือว่าส่งกันทางขนส่งง่ายๆนะครับ แต่ว่าเวลาแพ็คเขาก็จะแพ็คใส่ลงใน ถ้าเอาให้เนียนนะ ก็ใส่ลงในตัวตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นเขาทำกันเยอะมาก โดยเฉพาะเฮโรอีนนะครับ ถึงขั้นที่ว่าเปลี่ยนเฮโรอีนนะครับ ให้สามารถเคลือบติดกับ ตุ๊กตาหรือว่าเคลือบติดกับไม้อะไรก็ได้นะครับ ดูภายนอกดูไม่ออกเลย ต้องเอาต้องต้องขูดออกอะครับ แล้วเอาไปพิสูจน์หรือเอาไป test ทดสอบกับสารตรวจยาเสพติดนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นเฮโรอีนผสมมา พวกนี้จะเอาไปละลายน้ำได้ แล้วมันก็จะออกมาสกัดอีกทีครับ ให้เป็นเฮโรอีนเหมือนเดิม โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับคือเราต้อง รับออเดอร์ในอีเมล แล้วก็เนี่ยครับ ขายขายลูกค้า เนี่ยครับลูกค้ายืนปอแปปอแป <laughs> รอกินเบียร์กันนะครับ ไม่ไปนั่งกินให้มันดีๆ แล้วไม่มีพนักงานเลยสักคน ผมว่าเกมนี้โหดจริงเลย โอเคนะครับ ก็โดยรวมมันจะประมาณนี้นะครับ ผมก็อัปเกรดจน max สุดหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์ของผม แล้วก็ในส่วน basement ในการปลูกต้นกัญชาเนี่ยก็ max สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel ในวันนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับ Subscribe สวัสดีครับ